คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการชุมทางดาวทอง จบแล้วชมรายการฉัตรเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสี ต่อด้วยละครชุดฟ้ามีตะวันค่ะ ถ้าคิดคำพูดที่ดีไม่ได้ก็ควรเงียบไว้ อย่าทำร้ายใครด้วยคำพูดเลยนะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมข่าวเย็นประเด็นร้อน จบแล้วชมรายการถกไม่เถียงค่ะ รีดผ้าครั้งละมากๆ ช่วยประหยัดไฟได้นะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการไทยรักสุขภาพค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้พบกับเข้มหัสวีและพิงพลอยประภาวดี ในละครชุดเมืองแก้ว จบแล้วชมละครชุดไม่สิ้นไร้ไฟสวาทค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการชุมทางฮอตโชว์ จบแล้วชมละครชุดก่อนตะวันแลงค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการ Hell's Kitchen Thailand Season สอง จบแล้วชมรายการยิ่งคุยยิ่งลึกค่ะ ถ้าคิดคำพูดที่ดีไม่ได้ก็ควรเงียบไว้ อย่าทำร้ายใครด้วยคำพูดเลยนะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมข่าวเย็นประเด็นร้อน จบแล้วชมรายการถกไม่เถียงค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการประเด็นเด็ดเจ็ดสี จบแล้วชมรายการทำดีได้ดีค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมละครดังที่คิดถึง เสนอซีรีส์ภารกิจรัก เรื่องราชนาวีที่รัก จบแล้วชมห้องข่าวภาคเที่ยงค่ะ รักใครให้บอกแสดงออกด้วยการกระทำในขณะที่ยังมีโอกาสนะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมละครชุดชาติลำชี จบแล้วชมซีรีส์เปิดโหมดล่าคดีเดือดซีซั่นสองค่ะ
ระหว่างเมือง กรมทางหลวง
ลดการใช้พลังงานเท่ากับลดโลกร้อนนะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการฟ้ามีตา จบแล้วชมถ่ายทอดสดเจ็ดสีคอนเสิร์ต Festival at Paradise Park ค่ะ แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการเรื่องเล่าอาจารย์ยอด จบแล้วชมรายการเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมสุดยอดสารคดีสุดสัปดาห์ ปรับเปลี่ยนโลกค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมภาพยนตร์เกาหลีชุดทนายพันเดือด จบแล้วชมละครชุดก่อนตะวันแลงค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมละครชุดแคนสองแผ่นดิน จบแล้วชมรายการชิดจอรอดู ต่อด้วยซีรีส์เพียงนาวาเสนอให้ชมเป็นตอนแรกค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมสุดยอดสารคดีสุดสัปดาห์ ปรับเปลี่ยนโลกค่ะ ขยะแต่ละชิ้นช่วยกันแยกและทิ้งให้ถูกที่นะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการคิดฟันคิดฝัน จบแล้วชมละครชุดเดชอสูรขันแก้วนพเก้าค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการเปิดจอจ้อข่าว จบแล้วชมยอดภาพยนตร์นานาชาติเสนอภาพยนตร์เรื่องพันท้ายนรสิงห์ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ช่อง เจ็ด HD เริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยรายการ Walk In จบแล้วชมรายการสนามข่าวเสาร์อาทิตย์ค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการหนุ่มแท่งอารามทัวร์จบแล้วชมรายการสเก็ตข่าว Special ค่ะ